เรียนท่านประธานที่เคารพ โรงเรียนบ้านหนองยาวได้จัดกิจกรรมกีฬาสี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรู้รักสามัคคี รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ในการแข่งขันกีฬาจัดขึ้นในวันที่ สิบ และ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมี ห้า ชนิดกีฬา ได้แก่ ฟุตบอล วอลเลย์บอล ตะกร้อ เปตอง และกรีฑา บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานได้เปิดกีฬาสีโรงเรียนบ้านหนองยาว เป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
เรียน ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน นักกีฬา และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมรู้สึก เป็นเกียรติ และยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเชิญ เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน กีฬาภายในโรงเรียนบ้านหนองยาว หนองยาวเกมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ นับเป็นความภาคภูมิใจและน่าชื่นชม ที่คณะกรรมการจัดการแข่งขัน นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา ได้ร่วมการจัดการแข่งขัน กีฬาภายในขึ้น โดยมีคณะคุณครูเป็นที่ปรึกษา อย่างใกล้ชิด เพื่อให้นักเรียน ได้มีโอกาส ร่วมแข่งขันกีฬา อันจะก่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี และมีพลานามัยสมบูรณ์ สามารถศึกษา เล่าเรียน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าในปัจจุบัน นักเรียนและเยาวชน มักมีปัญหาด้านสิ่งเสพติด มัวเมาอบายมุข ไม่สนใจ ต่อการศึกษาเล่าเรียน ทำให้เกิดผลเสีย ต่อตนเองและครอบครัว การจัดให้มีการแข่งขันกีฬา จะทำให้ นักเรียน นักเรียน มีโอกาส ได้ออกกำลังกาย แสดงออก ในทางที่ถูกต้อง และ ห่างไกลยาเสพติดไปในที่สุดกระผมขอฝาก ข้อคิด ให้นักกีฬาได้ตระหนักว่าสิ่งสำคัญในการจัดการแข่งขัน กีฬา นั่นคือ นั่นคือการ ได้เข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งจะก่อให้ เกิดประสบการณ์ทางด้านกีฬาและการออกกำลังกาย มา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสำเร็จลุล่วง ตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลา อันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนบ้านหนองยาว หนองยาวเกมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้
ลั่นระฆังเลยครับ
ในโอกาสนี้นะคะขอเรียนท่าน ขอเรียนเชิญท่านประธานนะคะได้ลั่นระฆังนะคะเพื่อเป็นการเปิดงานนะคะ
แล้วแต่เลยตึ้ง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  บาดรุ่น
กิจกรรมกีฬาสีภายในนะคะหนองยาวเกม